สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ PropertyScout แล้วก็เตยกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้เตยกับ PropertyScout เนี่ยพาทุกคนมาอยู่กันที่โครงการใจกลางพร้อมพงษ์เลยค่ะ กับที่นี่ supalai oriental สุขุมวิท สามสิบเก้า ค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่อยู่ใจกลางเมืองเลย แล้วจะบอกว่าตอนนี้เตยนั่งอยู่ในห้องยูนิตหนึ่งที่สวยมากๆ เขาตกแต่งได้แบบ cozy มากๆ อยากจะพาทุกคนไปชมค่ะว่าห้องนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนแล้วโครงการเนี่ยจะให้อะไรมาบ้าง ตามไปชมในคลิปกันได้เลยค่ะ
โครงการ supalai oriental สุขุมวิท สามสิบเก้า มีอาคารพักอาศัยทั้งหมด สี่ อาคาร โดยประกอบไปด้วยอาคาร ยี่สิบห้า ชั้น สอง อาคาร แล้วก็ สามสิบห้า ชั้น สอง อาคารค่ะ ซึ่งห้องพักอาศัยรวมทั้งหมดเนี่ยจำนวน หนึ่งพันสี่สิบหก ยูนิต ในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางก็มีมาให้หลากหลายค่ะ จะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ดีกว่า คือ คือเดินเข้ามาแล้วอะ ตรงนี้เราก็จะเจอบริเวณ common area ที่กว้างมากๆ แต่ก่อนจะพาไปดูรายละเอียดตรงนี้ จะแวะมาดูตรงนี้ก่อนค่ะ ซึ่งเป็นห้องครัว จะบอกว่ามันดีตรงไหนรู้ไหม มันเป็นห้องครัวปิดค่ะทุกคน แล้วเขาก็ให้เนี่ยประตูบานเลื่อนมาให้เนาะ ดี ก็คือใครที่ชอบทำอาหารอะ ห้องนี้ก็คือตอบโจทย์เลยไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นจะเข้าไปรบกวนภายในห้องเลยค่ะ ห้องครัวเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างกว้างเลยนะทุกคน กว้างมากๆ แล้วก็มี pantry ในการเตรียมอาหารเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีมาให้ครบครันค่ะ ทั้งเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟด้านล่างตรงนี้มี hood ด้วยค่ะ แล้วอีกอย่างที่ชอบก็คือตรงนี้มันเป็น soft close คือปิดแล้วก็จะไม่เสียงดังเห็นปะ แล้วก็landlord นะเขายังมี washer and dryer ไว้ให้เตรียมพร้อมตรงนี้ด้วยค่ะ ลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยห้องนี้ มาถึงส่วนที่เตยชอบมากๆ คือ living area common area ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เก็บรองเท้าค่ะ ก็เก็บได้ค่อนข้างเยอะเลย เออ จุใจ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เหยียบมาก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ สี่ คนค่ะ ก็เขาตั้งไว้ใกล้ๆกับห้องครัว ทำอาหารเสร็จปุ๊บมานั่งตรงนี้ได้เลย ชอบความตกแต่ง จะบอกว่าการตกแต่งของห้องนี้ owner landlord เขาทำได้ได้ดีมากๆ เตยชอบมากๆ ตรงนี้เราเข้ามาถึงในโซนของพื้นที่นั่งเล่นและเตยจะบอกว่าชอบมุมนี้ มาก มากๆ ด้วยความที่แบบมันกว้างขวางมากๆทุกคนไม่รู้สึกว่าเหมือนอยู่คอนโดเลยอะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลย แล้วก็มีระยะห่างจากตัวโซฟาไปทีวีเนี่ยในระดับที่ดีเลยดูทีวีไม่เสียสายตาเลยค่ะ แล้วก็แถมอีกทั้งเนี่ยยังอยู่ใกล้กับ balcony ที่เขาให้กระจกอะบานเลื่อนมาค่อนข้างบานใหญ่ทีเดียวทำให้เราอะได้รับแสงจากธรรมชาติด้านนอกค่ะ เข้ามาในห้องแบบจัดเต็มมาค่ะ เดี๋ยวพาออกไปดู balcony balcony ค่อนข้างกว้างมากๆ จะบอกว่ามาก <laughs> ซึ่ง balcony อะกว้างไปเชื่อมจนถึงห้องนอนใหญ่เลย แล้วตรงนี้นะคะก็จะเห็นวิวพื้นที่ส่วนกลางตรงนู้น ดี ลมโกรกมากค่ะ รับรองว่าห้องไม่ร้อนแล้วก็ได้ลมโกรกๆเข้ามาเลยในห้องมาค่ะ ก่อนจะไปดูห้องนอนใหญ่ เตยจะพาแวะไปดูห้องนอนอีกห้องนอนห้องเล็กก่อน มาตามมาตามมา อา อุ๊ยน่ารักมาก อุ๊ยแต่ห้องนอนก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะ คืออยู่นอนคนเดียวได้สบายๆเลยอะตู้เสื้อผ้าก็ built in มาให้แล้วค่อนข้างใหญ่มากๆเลยค่ะ อยู่คนเดียวสบายๆ เตียงนอนก็มีมาให้พร้อมเลยค่ะ แล้วก็โต๊ะตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะที่เราสามารถมาทำงานนั่งอ่านหนังสือได้ แล้วแถมยัง take view สระว่ายน้ำจากตึกฝั่งนู้นได้อีกค่ะ คือเจ้าของห้องเขาตกแต่งห้องได้น่ารักมากๆสำหรับใครที่อยู่อาศัยในห้องนี้เนาะสามารถใช้ห้องน้ำอะร่วมกันกับ share bathroom ด้านนอกได้เลยมา ต่อไปเราพาไปดูห้องน้ำตัว share bathroom กันดีกว่า ก็คือมีกระจกบานใหญ่มาให้ มีแยกโซนเปียกกับโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ มาค่ะ เราไปดูห้อง Master Bedroom กันดีกว่าเร็ว ตื่นเต้นละ ตื่นเต้นละ โอ้ มาค่ะ เรามาถึงมาห้อง Master Bedroom กันแล้ว ว้าว สวยอะ สวยมาก ชอบอยากชื่นชม landlord ที่ตกแต่งห้องได้สวยมากๆจริงๆ อะ เรามา เออดูตรงไหนก่อนดี โอเค มุมนี้ก่อนแล้วกันค่ะ ก็คือเตียงให้มาค่อนข้างใหญ่เลย น่าจะเป็นเตียง Queen size ใช่ เอ่อ เตียง Queen size ตรงนี้ไปเตียงก็ยังมีทีวีให้อีกเนาะ แล้วก็ติดกับระเบียงค่ะ ทำให้แบบ เอ้ย เราตื่นเช้ามาเนี่ยเห็นวิวสระว่ายน้ำตรงนั้น โอ้โฮ รันจวนใจสุดๆ ที่บอกว่า balcony อะมันเชื่อมยาวมาถึงตรงนี้เลย เราสามารถออกไปชมหรือว่าจริงๆเดินทะลุไปอีกห้องนั่งเล่นตรงนั้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็ landlord เนี่ยก็วางโต๊ะที่ทำงานไว้ให้ตรงนี้ค่ะ ความพิเศษของโต๊ะ ชอบอะ functional มากๆ คือมันสามารถดึงตรงเนี้ย ออกมาได้อีก ถ้าเราต้องการพื้นที่วางของที่มากขึ้นอะค่ะ เรา move มาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ เป็น feel แบบ walk in closet เล็กๆ ก็มี built in ตู้เสื้อผ้ามาให้ค่อนข้างใหญ่เลย มาถึงโซนที่ ชอบที่สุดก็คือโต๊ะเครื่องแป้งค่ะสำหรับสาวๆ กระจกบานใหญ่ มีไฟไฟมาให้ด้วยอ่ะ ไม่ต้องห่วงเลยใครแบบแต่งหน้าแบบตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย เออ มีไฟมาให้พร้อม ไม่ต้องกลัวปัดแก้มแล้วแก้มจะเป็นตูดลิง เรา move กันมาที่ตรงนี้ดีกว่า ห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำเป็น en suite bathroom ค่ะ ก็เป็นห้องน้ำในตัวเลย ใครนอนอยู่ห้อง master bedroom ก็คือสามารถใช้ห้องเนี้ยในการอาบน้ำเข้าห้องน้ำได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับห้องที่เตยพาทุกคนมาชมกันในวันนี้ จะบอกเลยว่าห้องเนี้ยดีงามมากสวยมาก cozy มากๆ แล้วก็กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเราปล่อยให้เช่าอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจห้องนี้นะคะแล้วก็อยากจะนัดชมห้องนี้เนี่ยเพื่อชมห้องแล้วก็ชมโครงการนี้นะคะ ก็รีบติดต่อ PropertyScout มาได้เลยค่ะ เรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยดูแลทุกคนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เช่นเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อติดตามรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยค่ะ วันนี้เตยกับ PropertyScout ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย